สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดน้องดรีมครบ สิบเอ็ด ขวบนะคะ เราก็จะไปใส่บาตรกัน วันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราใส่บาตรอะไรบ้าง ก็จะมีข้าวสวยร้อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูกระเทียมทอดค่ะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ มิสเบอร์รี่กับสังขยานะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ก็จะเป็นดอก
ก็น้ำ โอเค
ก็นะ
เดี๋ยวเรารอพระมาแล้วเราก็จะไปใส่บาตรกันนะครับ โอเค
อภิวาทนสีเลสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวันทันติอายุวโนสุขังพะลัง
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมากรวดน้ำกัน
อิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย